เจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับนิยายเสียงเรื่องใหม่ ร่ายมนต์รักมาเฟียห่าม ก่อนจะไปรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนจะทำผลงานใหม่ๆและอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเสียงหวานกันด้วยนะคะ เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้น คุณพ่อหมายความว่ายังไงคะ แล้วนี่จะไปไหนกัน น้ำหวานหรือนางสาวการดาสอนสวรรค์ วัย 24 ปีคุณหนูร่างเล็กผิวพรรณผ่องใสเพราะได้รับการดูแลอย่างดีมาตั้งแต่เด็ก เส้นผมเงางามสีดำสลวยถูกปล่อยทิ้งไว้ด้านหลัง ใบหน้าเรียวรูปไข่ในตาสีดำกลมโตฉายแววสดใสเปล่งประกายจมูกเชิดรั้นบอกนิสัยเอาแต่ใจริมฝีปากได้รูปสีอมชมพูละเรื่อ น้ำหวานรีบเดินเข้ามาดึงแขนผู้เป็นพ่อและพี่ชายเมื่ออยู่ๆทั้งคู่ก็เลื่อนกำหนดการเดินทางกลับจากต่างประเทศกระทันหันเมื่อถึงบ้านก็จะหอบเสื้อผ้าออกไปทันทีราวกับว่ากำลังหนีใครบางคนอยู่ พ่อกับพี่แกต้องไปทำธุระด่วนแกอยู่บ้านคนเดียวไปก่อนนะแล้วพ่อจะมารับ ใบหน้าซีดขาวแต่ชุ่มไปด้วยเหงื่อพูดกับบุตรสาว พ่อกับพี่ไปทำอะไรมาบอกน้ำหวานสิคะ น้ำหวานไม่ยอมเชื่อเค้นเอาความจากพี่ชายและพ่อก่อนที่พวกเขาจะเล่าความจริงเธอถึงกับต้องทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรงเมื่อรู้ว่าตัวเองมีค่าตัวถึง20 ล้านบาทน้ำตาใสๆไหลอาบหน้า มองหน้าพี่ชายและพ่อด้วยความเสียใจ พ่อขอโทษ แกต้องช่วยพ่อไม่อย่างนั้นพวกมันจะฆ่าพ่อกับพี่ชายแก สุวิทย์ทรุดลงเอื้อมมือไปจับบ่าบุตรสาว บอกน้ำเสียงสั่น แล้วน้ำหวานล่ะคะพ่อทำแบบนี้ได้ยังไง น้ำหวานไม่ใช่ลูกพ่อหรอถึงได้ขายให้ใครก็ไม่รู้ สวัสดีครับคุณการดาสอนสวรรค์ผมชื่อคาไล บอสตันเชนส์ อยู่ๆก็มีเสียงทุ้มเข้มดังขึ้น เอ่ยแทรกขึ้นระหว่างการสนทนาพร้อมกับการปรากฏตัวของชายหนุ่มรูปร่างใหญ่ไซส์ฝรั่ง ใบหน้าคมเข้มหล่อเหลา ดวงตาคู่คมเย็นชาดุดัน เจ้าตัวเดินแกะกระดุมเสื้อเชิ้ต ออก2 เม็ดทับด้วยสูทราคาแพงเนื้อดี สวัสดีครับคุณคาไล นี่ลูกสาวผมน้ำหวาน สุวิทย์ลุกขึ้น หันไปทักทายคนมาใหม่ อย่างนอบน้อมพร้อมแนะนำบุตรสาว ดวงตาคมเข้มจ้องมองร่างหญิงสาวที่นั่งน้ำตานองอาบแก้มบนพื้นแล้วกระตุกยิ้มไม่เสียเวลาที่เขาเห่อมาถึงไทย น้ำหวานทักทายคุณคาลายสิลูก ไม่ค่ะน้ำหวานไม่อยากรู้จัก คาลายแทนที่จะโกรธแต่กลับหัวเราะชอบใจเพราะเขาเพิ่งเคยโดนผู้หญิงปฏิเสธไม่อยากรู้จักช่วงขายาวเดินเข้ามาหาหญิงสาวตรงหน้าอย่างรวดเร็วและประชิดตัวกระชากเข้ามากอดทันที แต่ผมอยากรู้จักคุณขอรับตัวไปเลยแล้วกัน คาลายจับหญิงสาวอุ้มพาดบ่าเดินออกไปจากตรงนั้น สุวิทย์และลูกชายได้แต่มองตามหลัง พึมพำขอโทษไปตามสายลม ร่างของน้ำหวานถูกจับยัดเข้าในรถใบหน้าสวยมองชายตรงหน้าอย่างไม่เป็นมิตรพร้อมขยับจนชิดประตูคาลายมองหญิงสาวตรงหน้าที่หวาดกลัวเขาราวกับเห็นเสือกายหนาขยับเข้าไปค่อมกักขังอีกฝ่ายยันฝ่ามือกับประตู เจอกันอีกแล้วนะอีหนูของป๋า ใครเป็นอีหนูของคุณไม่ทราบแล้วก็ออกไปห่างๆหน่อยเหม็นขี้หน้า น้ำหวานดันแผงอกออกห่าง สงสัยต้องทบทวนความจำเสียหน่อย ว่าไงในรถป๋าก็ไม่เกี่ยงชอบและออกจะเร้าใจด้วยซ้ำ กลิ่นน้ำหอมชายราคาแพงลอยเตะจมูกอดไม่ได้ที่จะสูดดมความหอมชวนให้หลงไหลแต่ชั่วครู่เท่านั้นที่ต้องปรับสีหน้าให้เป็นปกติให้รอดพ้นจากสายตาเขา ถึงเยอรมันเมื่อไหร่จะให้ดมเต็มที่เลยครับ เงียบนะคนบ้า น้ำหวานร้องเสียงดังลั่นพวงแก้มแดงก่ำก่อนจะรวบรวมแรงผลักกายหนาออกห่างแซงจัดความเรียบร้อยของตัวเองก่อนจะสะบัดหน้าหนีมองวิวนอกรถแต่ก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะจากคนข้างกายอยู่ดี ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วน้ำหวานและเพื่อนสนิทอีกคนนัดกันปาร์ตี้ที่ผับหรูในย่านการค้าของเยอรมัน ข้าวหอมสวยเรียบร้อยที่สุดในกลุ่มถูกจับแต่งตัวโฉบเฉี่ยวสะดุดตาในชุดเกาะอกสีขาวกระโปรงยาวเสมอเข่าคนที่สองครีมสาวตาคมดีกรีว่าที่สะใภ้เจ้าของโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่สุดของเมืองไทยที่หนีการจับคุมถุงชนสวมชุดรัดรูปสีดำและสุดท้ายน้ำหวานสาวสวยประจำกลุ่มคุณหนูผู้แสนเอาแต่ใจสวมเกาะอกสีแดงเอวลอยผมยาวสลวยถูกปล่อยละอยู่บนแผ่นหลังสะบัดไปมาตามแรงจังหวะ ด้วยเพราะเป็นผับหรู ที่นี่จึงมีแต่คนกระเป๋าหนักเข้ามาได้และพวกเธอทั้งสามก็ขอร้องเพื่อนที่มีหุ้นส่วนของที่นี่เข้ามา อุ๊ย ขอโทษค่ะ น้ำหวานที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเผลอสะดุดขาล้มลงซบอกกับชายร่างหนาที่นั่งอยู่ในโซน VIP ฝ่ามือใหญ่วางแก้วลง ส่วนอีกข้างโอบกระชับให้แน่นแนบชิด ใบหน้าคมสันก้มลงสูดดมความหอม อย่านะ เท่าไหร่ ลมหายใจสะอาดเป่ารดพวงแก้มจนทำให้เธอรู้สึกวูบวาบร้อนทั้งตัว อะไรนะคะ นอนกับผมคืนนี้คิดเท่าไหร่ คำพูดชัดเจนดังขึ้นเรียกสติน้ำหวาน มือเล็กกำไว้แน่นข่มอารมณ์ น้ำหวานแกล้งซบลงกับอกส่งมือลูบไล้ไปตามแผ่นแน่นหนัดก่อนจะคลำไปหากระเป๋าสตางค์แต่เมื่อไม่เจอก็ถอยห่างแล้วส่งสายตายิ้มยั่ว แล้วป๋าจะยัดเงินให้หนูเท่าไหร่ดีคะ อยากได้เท่าไหร่ป๋ายัดให้เต็มที่ เธอยังไม่ละความพยายาม มือบางล้วงกระเป๋าสตางค์ออกมาสอดไว้ด้านหลังขอบกระโปรงตัวเองแล้วลุกขึ้นยกแก้วน้ำที่อยู่บนโต๊ะสาดเข้าหน้าหล่อเต็มแรง อุ๊ย ป๋าตาสว่างแล้วใช่ไหมคะอ้ออย่าคิดว่าผู้หญิงจะง่ายทุกคนนะคะ น้ำหวานพูดจบแล้วเดินกลับโต๊ะตัวเองทันทีลากสองเพื่อนรักกลับที่พัก และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาและเธอได้รู้จักกัน ถ้าอยากให้เงียบก็ต้องปิดด้วยปาก คาลายไม่ยอมหยุดแกล้งหญิงสาวยิ่งได้เห็นพวงแก้มแดงก่ำก็ยิ่งทำให้เขาอารมณ์ดี หญิงสาวสะบัดหน้ามองไปทางอื่นอีกครั้ง ขยับไปชิดประตูไม่กลัวตกหรือยังไง ตกไปก็ดีจะได้ไม่ต้องอยู่ใกล้ คำพูดต่อล้อต่อเถียงหยุดทันทีพร้อมกับริมฝีปากอมชมพูถูกปิดแนบสนิทด้วยปากของคาราย หวานแบบนี้ถูกใจป๋าชะมัด คารายแกล้งกระซิบข้างหู คนนั่งซบอกหายใจหอบ ชายหนุ่มพาน้ำหวานเดินทางมาขึ้นเครื่องแล้วบินตรงไปยังเยอรมันทันทีไม่ให้เสียเวลาตลอดการเดินทางน้ำหวานโดนคารายกลั่นแกล้งสารพัด ชายหนุ่มพาหญิงสาวมาที่บริษัทแทนที่จะกลับคฤหาสน์บอสตันเชนส์ คาลายืนหัวเราะจ้องมองน้ำหวานที่ยืนหอบอยู่ด้านในลิฟต์ผู้โดยสาร สนุกมากไหม แล้วแต่จะคิดเลยอีหนูของป๋า แทนที่คาลายจะสะทกสะท้านกับน้ำเสียงประชดประชันพร้อมใบหน้างอส่งสายตาเอาเรื่องแต่ยิ่งทำให้เขาอยากแกล้งเธอ กวนประสาท อยากให้ป๋ากวนอะไรดีล่ะ ป๋าขอเคลียร์งานอีกสัก20 นาทีแล้วจะพาไปหม่ำของอร่อย ของอร่อยเหรอ งั้นไปกันเถอะ พอได้ยินว่ามีของอร่อยเท้าเล็กก็ก้าวเดินออกจากลิฟต์ทันทีคาลายได้แต่ส่ายหน้าไปมาเร็วสิคะ เธอหันมาเร่งคนตัวโตกว่าแล้วก้าวเดินนำไป สวัสดีค่ะบอส สาวสวยในชุดแดงสุดเซ็กซี่ ลุกขึ้นฉีกยิ้มหวาน ให้เจ้านายหนุ่มโดยไม่สนใจผู้หญิงที่เขาพามาด้วย เขาทักทายโดยไม่มองหน้าอีกฝ่าย แล้วลากน้ำหวานเข้าห้องทำงานแทนไม่แนะนำหรือพูดต่ออะไรทั้งสิ้น เจเรมี่กระแทกตัวลงนั่งมองบานประตูที่ปิดลง ฉันจะคอยดู ว่าคนนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน น้ำหวานเดินเข้ามานั่งบนโซฟาปล่อยให้คาไลเดินไปจัดการเอกสาร งานที่กองอยู่บนโต๊ะทำงานจนกระทั่งไม่ถึงเวลา20 นาทีตามที่เขาพูดเอาไว้เสียงท้องร้องของน้ำหวานก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่ก็หิวนะลูกรออีกหน่อยนะ เธอลูบท้องตัวเองปล่อยๆบอกกับพยาธิในท้องให้รอสักพัก เสร็จแล้วเหรอคะหญิงสาวหันมองคาไลที่เดินมา เขาไม่ตอบแต่ฉวยจับข้อมือเล็กให้พาเดินออกจากห้องทำงาน จะไปไหนคะ หิวข้าวไม่ใช่เหรอ ค่ะ ลงในบัญชีนี่ ขี้งก หญิงสาวทำหน้างอค้อนคว่ำให้ คาไลเลือกพาน้ำหวานกลับมากินข้าวที่คฤหาสน์บอสตันเชนส์แทน รถยนต์คันหรูราคาหลายล้านจอดสนิทด้านหน้าคฤหาสน์ก่อนที่ชายร่างสมบูรณ์แบบจะก้าวเท้าออกมาจับจูงหญิงสาวเข้าไปด้านในบ้าน ไหนว่าจะพาไปกินข้าว ก็พามาแล้วไงอยากกินอะไรก็ทำเลย ชายหนุ่มจับจูงหญิงสาวมาในห้องครัวจัดการไล่สาวใช้คนอื่นออกไปให้หมดก่อนจะนั่งมองเธอ ได้ยังไงคุณบอกให้สาวใช้ทำให้หน่อยสิคะ ทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน ก็คนทำไม่เป็นจะให้ทำยังไงเล่าใช้คาถาเสกขึ้นมาเลยได้ไหม คนโมโหหิวพูดเสียงดังอยากจะกระโจนเข้าข่วนใบหน้าหล่อๆตรงหน้า ทำไม่เป็นก็หัดสิครับ ไปเอาอาหารแช่แข็งที่อยู่ในตู้เย็นออกมา ได้แล้วทำยังไงต่อ เธอเดินไปหยิบอาหารแช่แข็ง หยิบมา 2-3 อย่างแล้วยื่นให้คาไล ไปหยิบจานมาแล้วแกะเจ้าพวกนี้ลงไป เอาไปเข้าไมโครเวฟ เธอทำตามอย่างว่าง่าย ก่อนที่อาหารจะถูกทยอยส่งเข้าอุ่นจนครบทุกอย่าง หยุดคิดจะกินคนเดียวหรือยังไง ไปหยิบช้อนมา อะไรล่ะ อยากกินก็ไปทำเองสิ เธอไม่สนแล้วตักเข้าปาก หรืออยากให้ป๋ากินอย่างอื่น นับ1 ถึง 3 หญิงสาวลุกขึ้นเดินไปหยิบช้อน ให้คาไลทันที พร้อมลากจานอาหารให้เขา เอาไปเลยค่ะ นี่ด้วย ขอบคุณครับ หลังกินข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลา ไปกันเถอะ ป๋าจะพาไปดูห้องนอน แล้วพูดข้อตกลงของเรา ข้อตกลงอะไรคะ อย่าลืมสิอีหนู ว่าตัวเองมาใช้หนี้ แล้วป๋าต้องทำข้อตกลง ไม่อย่างนั้นป๋าอดขึ้นมาจะทำยังไง หญิงสาวถูกพามาที่ห้องนอนของตัวเอง น้ำหวานตื่นตาตื่นใจกับภายในห้องที่ตกแต่งถูกใจตัวเองมาก ออกมาทำสัญญากันก่อน เสร็จแล้วค่อยตรวจดูจะทำอะไรก็ตามใจ โห มีแต่ภาษาเยอรมัน เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแทนไม่ได้หรอคะ รีบๆเซ็นเถอะน่า ป๋าไม่มีเวลาว่างทั้งวัน ถึงเธอจะพอรู้ภาษาเยอรมันมาบ้าง แต่การอ่านเอกสารพวกนี้ เธอต้องใช้การแปลหลายรอบกว่าจะเข้าใจ และต้องใช้เวลา พอถูกเร่งรัด ก็ยิ่งทำให้เธอลนลาน ได้ยังไงคะ ถ้าเกิดคุณพาฉันไปขายล่ะ ขายไม่ออกหรอก แต่ถ้าให้ทำอย่างอื่น คงได้อยู่ หยุดพูดแล้วเซ็นลงไปก่อนที่ป๋าจะหมดความอดทน หัดกลัวกันบ้างสิอีหนู คาลายเท้าเอวใส่สาวน้อยตรงหน้า ที่ปากยังเถียงไม่หยุดไม่ยอมความตั้งแต่เจอหน้ากันครั้งแรก คิดถูกหรือคิดผิดกันแน่ที่จับยายเด็กปากกล้าชอบเถียง แถมเอาแต่ใจตัวเองมาขัดดอก แต่ก็ดีชีวิตจะได้มีสีสัน แค่นี้ก็เรียบร้อย พักผ่อนเถอะ คืนนี้เจอกัน คาลาหยิบสัญญาขึ้นมาดู แล้วก้มกระซิบข้างหูหญิงสาว ไม่ทันให้เจ้าตัวได้ทันตั้งตัว กดหอมแก้มนุ่ม แล้วเดินออกจากห้อง ตาแก่จอมฉวยโอกาส เธอเดินไปกดล็อกประตู แล้วล้มตัวลงนอน ด้วยความอ่อนเพลีย เอกสารของน้ำหวานจะได้เมื่อไหร่ คาลายเดินลงมาด้านล่าง ส่งเอกสารให้เอดิสัน ที่ควงตำแหน่งบริการคนสนิทและเป็นผู้ช่วยส่วนตัว ก่อนจะก้าวเท้าไปยังห้องทำงาน อีก3 วันเรียบร้อยครับ ช่วงนี้คาสิโนเป็นยังไงบ้าง ยังปกติดีครับ แต่คนเริ่มซาลง เพราะมีคาสิโนเปิดใหม่ใกล้ๆนี้ คาสิโนเปิดใหม่ ของใคร ชายหนุ่มมองหน้าลูกน้องด้วยความสงสัย ใครที่กล้าบังอาจมาหยามในถิ่นของเขา ตอนนี้ผมส่งลูกน้องตามสืบอยู่ครับ อีกไม่นานคงได้รู้ ขอบใจมาก พรุ่งนี้ฉันจะเข้าคาสิโน ให้คนเตรียมชุดพนักงาน ขึ้นไปให้น้ำหวานด้วย เอดิสันมองหน้าคาไลด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้ถามออกไป เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้านาย ก่อนจะรับคำแล้วเดินออกจากห้องทำงาน แต่ชั่วครู่เสียงแจ้งเตือนสายเข้าก็ดังขึ้น ว่าไงครับดอลลี่ คิดถึงฮันนี่จังค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะ ที่เดิมครับ ผมมีเรื่องจะบอกคุณด้วย แล้วดอลลี่จะรอที่เดิมของเรานะคะ คาไลตัดสายทิ้ง หลังคุยรู้เรื่อง เขาไม่ชอบการผูกมัดของผู้หญิง ต่างฝ่ายต่างได้รับค่าตอบแทนเหมือนกัน น้ำหวาน นางสาวการดา สอนสวรรค์ อีหนูของป๋า คาไลหยิบแฟ้มประวัติส่วนตัวของน้ำหวานที่วางข้างๆ ขึ้นมาเปิดอ่านอีกครั้ง ในตาคู่คมจ้องมองภาพหญิงสาวที่กำลังฉีกยิ้ม สดใสอย่างเจ้าเล่ห์ งานนี้เจ้าหล่อนจะได้รู้ว่าสวรรค์บนดิน จะทำให้เธอติดใจจนหนีไปไหนไม่ได้แน่นอน ต้องขอจบ EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ